ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นมื้อที่บอกเลยว่าเป็นมื้อที่เพิ่นจะบวงสรวงนะคะ จะทำการบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ โดยมีดารานักแสดงครบครันนะคะพี่น้องก็บอกว่าครบสุผู้สุคน เพิ่นสิทำการบวงสรวงในเวลาเก้า นาฬิกาจุดสามเก้าจุดสามสิบเก้านาทีนะคะพี่น้อง ซึ่งก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีนะคะ แต่ในเรื่องราวของภาพยนตร์นั้นนะคะพี่น้องก็บอกเลยว่ามีหลากหลายศิลปินนะคะพี่น้อง เรื่องราวของศิลปินที่เพิ่นได้เปิดตัวนะคะ เปิดตัวก่อนหน้าก็คือที่แรกๆนะคะช่วงต้นๆนะคะ เพิ่นก็เปิดตัวมาหลากหลายนะคะบ่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะแอดเพชรเองก็ได้ลงคลิปไปแล้ว สามารถย้อนเบิ่งได้นะคะ นั่นคือเป็นการเปิดตัว ศิลปินดาราดาราหลักนะคะพี่น้องผู้แสดงหลัก นักแสดงนำว่าถ้าไปว่าไปประมาณนั้น โดยเฉพาะอยู่ในนั้นก็สิมีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะคะล้วนแล้วแต่ถือว่าเป็นการเปิดตัวศิลปิน เปิดตัว นักนักแสดงหลักนะคะพี่น้องโอ้ยหน่อยได้เป็นดาราเนาะพี่น้องเนาะจากศิลปินเป็นดารานะคะพี่น้องสู้ผู้สู้คนนะคะพี่น้องที่แอดเพนเองได้ลงไปแล้วนะคะ หลายคลิปนะคะ แต่ว่าก็สิมีคลิปที่เป็นนักนักแสดงหลัก แล้วบัดนี้ได้ลงไปที่หลังอีกนะคะ พี่น้อง ถือว่าเป็นนักแสดงรับเชิญนะคะ พี่น้องแอดเพนเองก็ได้ลงไปแล้วก่อนหน้านี้ ถ้าหากว่าลงมาช่วงหลังนี่คือศิลปินรับเชิญ ถ้าศิลปินรับเชิญกับแสดงหลักก็ต่างกันได้จ้ะถ้าบอกว่านักแสดงหลักก็คือสามารถที่จะได้แสดงไปเป็นฉากฉากเป็นตอนตอนจนจบเรื่องแม่นบ่ล่ะคะแต่สำหรับเรื่องเล่าของ เอ่อภาพยนตร์เอ่อเกี่ยวเรื่องเรื่องเล่าของ เอ่อผู้ที่จะถือว่าเป็นดารารับเชิญเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการรับเชิญมาเข้าฉากบางฉากเท่านั้นนะคะ แต่ก็บ่ได้หมายความว่าบ่มีความสำคัญเด้พี่น้อง นั่นหมายความว่ามีแต่ผู้อยากเข้ามาเด้พี่น้อง เออแน่นอนที่สุดว่าตรงนี้ ถือว่ามันเป็นเรื่องเล่าของความน่าภาคภูมิใจ มันเป็นเรื่องเล่าของการที่ผู้ใดผู้ใดก็อยากเป็นดาราเนาะพี่น้องเนาะอยู่ๆเป็นนักร้องนักแสดงเป็นศิลปิน นักร้องหมอลำอยู่ดีๆก็ได้มาเป็นดารานะแม่พี่น้อง ต้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ดี แบบว่าเป็นปรากฏการณ์นะคะ ที่บอสโจเพิ่นเองได้นำทัพนำทีมนำหมอร้องหมอลำสู่ผู้สู่คนว่ามันทุกคณะเอาโลดนะคะ พี่น้องพร้อมกันนี้กับทั้งครูบาอาจารย์นะคะ พี่น้องบ่ว่าจะเป็นศิลปินแห่งชาติสารพัดนะคะ พี่น้องที่เพิ่นได้ นำเชิญนะคะ พี่น้องได้มาร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ นะคะ ซึ่งเพิ่นเองก็ถือว่าตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดเฉพาะเรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แต่ไปไปมาๆเมื่อคำว่าภาพยนตร์เรื่องคายอ้อมันก็เลยถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับหมอร้องหมอลำทั่วทั้งภาคอีสานนะคะก็เลยเฮ็ดให้กลายเป็นภาพยนตร์ อ่ามหาชนบาดนี้พี่น้องกลายเป็นร่วมทั้งหมดของภาคอีสานเลยบาดนี้นะคะพี่น้องพร้อมกันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นนิยามคำว่า นิยามคำว่าคายอ้อนี่ก็ถือว่าเป็นการร่วมระดมสมองระดมความคิดนะคะพี่น้องว่าจะออกมาเป็นผลงานแบบใดอู้ยบอกเลยว่าอลังการพี่น้องถือว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ ว่าประมาณนั้นได้เลยนะคะพี่น้องและพร้อมกันนี้นะคะพี่น้องสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะถือว่าจะเป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติพุ่นเด้พี่น้องและแน่นอนที่สุดได้รับการจะได้รับการบรรจุไว้ที่หอภาพยนตร์แห่งชาติพร้อมนะคะก็ฉะนั้นแล้วก็ความหมายก็คือมีแต่ผู้อยากจะเข้าเข้ามาร่วม นะคะถ้าว่ามหาชนนี่ให้บอกเลยว่าสุดๆอยู่แล้วนะคะบัดนี้เพิ่นก็ช่วงหลังมาเพิ่นก็เปิดตัว ศิลปินรับเชิญเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะพี่น้องซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการเพิ่มเติมล่าสุดนะคะก่อนที่จะบวงสรวงนะคะพี่น้องมื้อนี้คือมื้อที่สิบวงสรวงแล้วนะคะก็มีเพิ่มเติมมาอีกสี่คนสี่ท่านนะคะพี่น้องซึ่งก็มีอยู่ประมาณตามนี้นะคะแอดเพียนเองสิเว้าสู่ฟังนะคะก็จะมีน้องดอกเหมยนะคะพี่น้องดอกเหมยเพ็ญนภานะคะพี่น้องนั่นก็คือเพิ่นเป็นสาวเอิ้นว่าเป็นเจ้าของวงหมอลำซิ่งนะคะพี่น้องนั่นก็คือบ่ได้หมายความว่าบ่ได้มีมีความสามารถมากมายนะคะพี่น้องสำหรับดอกเหมยเพ็ญนภานะคะพี่น้องผู้ใดก็รู้จักนะคะเอิ้นว่าเป็นศิลปินที่มีความสามารถนะคะทางด้านหมอลำซิ่งนะคะเพิ่นเป็นเจ้าของหมอลำซิ่งนะคะพี่น้องซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเพิ่นได้เรียนจบมาจากมหาลัยขอนแก่นว่าซั่นนะคะพี่น้องแล้วก็มีพรสวรรค์ทางด้านนักร้องนักดนตรีนะคะก็เลยตั้งใจว่าอยากจะมาเป็นหมอลำซิ่งก็เลยเปิดเป็นวงหมอลำซิ่งเป็นของเจ้าของสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะเป็นเจ้าของผลงานเพลงนะคะพี่น้องหัวใจขาดเคิงนะคะผู้ใดก็สิเคยได้ยินนะคะพี่น้องโอ้ยบอกเลยว่าเป็นศิลปินที่มีผลงานนะคะพี่น้องทั้งด้านเพลงหัวใจขาดเคิงเพลงกาลกินีและอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงเอ่อเป็นสาวขึ้นใหม่เห็นไหมคะ นั่นหมายความว่า อ่าการที่ได้เข้ามารับเชิญเป็นดารานี่พี่น้องมันเป็นเรื่องราวของความคาดหวังของศิลปินเด้ ของความคาดหวังของ เอฟ ซี พร้อมพี่น้องเห็นไหมคะต่างคนต่างเข้ามานี่ เอฟ ซี ทุกคนก็ต้องอยากเข้ามารับรู้ว่าดาราเอ่อนักแสดง ที่ว่าเป็นดารานี่ซึ่งเป็นศิลปินที่เจ้าของมักนี่ไผก็สิอยากเบิ่งแม่นบ่ล่ะพี่น้องนี่ไงคำว่ามหาชนมันเลยเกิดขึ้นนะคะพร้อมกันนี้ก็สิมีคุณใหม่พัชรีอีกผู้หนึ่งนะพี่น้องเด้อเป็นหมอลำซิ่งสาวฉายานางร้ายหุ่นเซ็กซี่เออซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่นเองก็เริ่มต้นจากแต่อายุสิบห้า สิบหกปีนะคะเพิ่นอยู่ในต้นสังกัดของอ่าวงไหมไทยใจตะวันนะคะพี่น้องหลังจากนั้นก็ได้มาร่วมกับคำผุนนะคะวง หมอลำวงคำผุนร่วมมิตรนะคะออกจากไหมไทยมากก็มาอยู่ลำคำผุนนะคะจนในที่สุดก็คือได้ฉายาว่าเป็นนางร้ายนางร้ายหุ่นเซ็กซี่นะคะพี่น้องพร้อมกันนี้เพิ่นก็เลยณปัจจุบันนี้เพิ่นเป็นเจ้าของวงหมอลำซิ่งนะคะพี่น้อง อารามหมอลำซิ่งประมาณนั้นนะคะพี่น้องอารามโชว์หมอลำซิ่งนะคะหมอลำซิ่งอ่าเอิ้นว่าหยังล่ะ หมอลำซิ่งนำสมัยประมาณนั้นนะคะพี่น้องบอกเลยว่าติดหูติดตานะคะพี่น้องบอกเลยว่า เอฟ ซี หมอลำอ่าใหม่พัชรีนี่ก็บ่ได้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะอีกท่านหนึ่งพี่น้องนะคะนั่นก็คือ เอ่อ เดี๋ยวก่อนเป็นเรื่องราวของผลงานทางผลงานเพลงของเพิ่นก็มีคือกันเดี๋ยวสิว่าบ่เว้าเรื่องผลงานเพลงของใหม่พัชรีเนาะพี่น้องเนาะใหม่พัชรีเพิ่นสิมีผลงานเพลงคือบุญผลาสัญญารักนะคะพี่น้องพร้อมกันนี้ก็คือหัวใจนิสัยบ่ดีนะคะนี่ก็เป็นเพลงของใหม่ใหม่พัชรีเด้อพี่น้องและอีกเพลงหนึ่งมักบ่าวฟังลำแล้วก็ข้อแข็งขนาดเพิ่นว่าคอแข็งนี่แสดงว่าดื่มเก่งประมาณนั้นไหม <laughs> หยอกๆนะคะพี่น้องนะแล้วก็อีกผู้หนึ่งพี่น้องมานี่เพิ่นเปิดตัวทั้งหมดสี่คนสี่ท่าน นี่ก็คือคุณนาคุณตานะคะในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นคือน้องก้อยชาลินีนะคะตุ๊กตาบาร์บี้นะคะพี่น้องฉายานักร้องสาวบาร์บี้นั่นเองนะคะพี่น้องณปัจจุบันนี้นะคะพี่น้องก็ได้เป็นนางเอกประจำวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะซึ่งเป็นวงที่สองของบอสโจนั่นเองนะคะหลังจากได้ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปหนึ่งปีได้กลับมาอีกครั้งก็คือมาเป็นนางเอกวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะซึ่งก็มีเพลงเป็นของเจ้าของอยู่ก็คือเพลงเอ่อเอิ่นว่าเป็นเพลงเมียนอกสมรสนะคะพี่น้องซึ่งก็มีชื่อเสียงจากบอสโจจากเอ่อเอิ่นว่าจากค่ายเพลงเอ่อ หมอสาวน้อยอินดี้เรคคอร์ดนะคะพี่น้องเนาะตามนั้นนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีผลงานนะคะเพราะว่าผ่านจากมาจากเวทีประกวดหลายเวทีนะคะสำหรับน้องก้อยชาลินีอีกท่านหนึ่งนะคะพี่น้องก็คือน้องปอมแปมนะคะนัก นางเอกใหม่นะคะของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก็ถือว่าเป็นนางเอกน้อยนะคะปัจจุบันนี้ก็ได้ไปเป็นนางเอกอยู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะคะที่กำลังมีชื่อเสียงอยู่ในตอนนี้นะคะเพิ่นเองก็ถือว่าเป็นดารารับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะพี่น้อง สรุปก็คือมื้อนี้เพิ่มเติมมาสี่คนสี่ท่านนะคะ และพร้อมกันนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังถือว่าขณะที่แอดเพนกำลังปล่อยคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ เพิ่นกำลังทำพิธีบวงสรวงนะคะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นตื่นมื้อหน้าแอดเพนจะเอาพิธีบวงสรวงมาให้มาเว้าสู่พ่อๆแม่ๆ FC ฟังอีกนะคะ พี่น้องเชิญติดตามรับชมนะคะ พร้อมกันนี้ก็คืออย่าลืมท่านใดที่บ่ทันได้กดติดตามฝากกดติดตามนำในเด้อจ้าเด้อส่วนท้ายคลิปนะคะบอสโจกับอีหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนขอบคุณสุคนสุท่านขอบคุณในความกรุณาสุคนสุท่านนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ